คนที่อ้วนบวมจากการทานยานะคะ แต่ลดลงได้เพราะอะไรไปฟังคุณจุ๋มค่ะ
คือจุ๋มเป็นคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ ก็คือรูมาตอยด์แล้วก็แพ้ภูมิตัวเองค่ะ จุ๋มต้องทานยาเยอะมาก โดยเฉพาะกลุ่มสเตียรอยด์นะคะ กลุ่มสเตียรอยด์เนี่ยถ้าทานเยอะๆ หรือนานๆ มันจะทำให้เราอ้วนบวมค่ะ เพราะมันเป็น side effect ของยานะคะ แล้วจุ๋มเองเนี่ยก็ท้อใจแล้วก็ถอดใจแล้วค่ะ คิดว่าคงต้องอ้วนมาอย่างนี้ตลอดชีวิต ตอนนั้นน้ำหนัก 68 กิโลหนักมากนะคะ ตัวใหญ่มาก เหมือนรูปที่จุ๋มส่งมาให้เนี่ยนะคะ แล้วปรากฏว่าจุ๋มก็ไปเจอเพื่อนก็คือคุณมนแนะนำให้จุ๋มรู้จักกับชุดผลิตภัณฑ์ Feel Great ค่ะ Feel Great เนี่ยมันมี 2 ตัวก็คือชาเยบามาเต้แล้วก็ตัวไฟเบอร์ ทานง่ายมากก็คือตอนเช้า ตอนที่จุ๋มยังไม่ทานอะไรเลย คือทำ IF ควบคู่ไปด้วยนะคะ ปรากฏว่า 2 เดือนค่ะ เห็นผลความเปลี่ยนแปลงค่ะ ก็คือร่างที่อ้วนบวมของจุ๋มอะค่ะ ยุบลงมาได้ จุ๋มรู้สึกดีขึ้น แล้วการเจ็บป่วยของจุ๋มเนี่ยหนึ่งในสาเหตุก็คือการอักเสบนะคะ ปรากฏว่าผลการอักเสบมันก็ลดลงด้วย พออักเสบลดลงอาการของโรคก็สงบตามไปด้วยค่ะ และตอนนี้น้ำหนักจุ๋มจากที่ 68 เหลือ 56 รู้สึกดีขึ้นมาก อาการก็ดีขึ้นด้วยนะคะสำหรับใครที่ทานยาแล้วเจอ side effect นะคะ อยากมีอาการที่ดีขึ้นแบบจุ๋มนะคะ ลองทักถามคุณมนดูนะคะ
โอ้ยสุดยอดเลยนะคะ อาการแบบนี้เราแก้ได้นะคะ ยังไงทักกันมาตามลิงก์หน้าโปรไฟล์มนได้เลยนะคะ MonFeelGood MonFeelGreat ค่ะ